ห้ามใช้มือเด็ดขาดห้ามหยุดเก็บลูกไว้เยอะๆเรามีคดีกันอยู่ โอ้น้องสาไม่ทันใจเลยอ่ะเนี่ย เอาไปหนึ่งร้อยแก้วที่สองแก้วที่สองได้ป่ะไม่ไหวบอกนะไม่ไหวบอกนะ ไม่ไหวบอกนะ
ยอมยอม
สลับเนาะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนให้พักเบรกให้น้องโอมต่ออ่ะน้องสามาฝั่งนี้ น้องสามาพี่บอยเอาไปแล้วครับหนึ่งร้อย อ่ะเอารีบรีบอย่าสั่นอย่าอย่าสั่นอย่าสั่นโอเค
เอ้ยเอ้ ย
โอเคแก้วสุดท้ายเจอแน่อ่ะต่อครับอ่ะพี่โอม พี่บอย ฮะ ขอถุงให้โอมด้วยโอเค
โอ้
ไม่จะเอากุ้งกลับเหรอ
ได้ครับผมขอเร็วๆหน่อย
ขอเร็วๆหู ไม่ช้านะเราไม่ช้านะเราไม่ช้าเราไม่ช้าเราไม่ช้า เอามาพี่โอมต่อ เอาต่อพี่โอมจะช้าหรือเปล่าจะช้าหรือเปล่าไม่ช้านะ สุดยอดเอาพี่บอย
ให้เด็กมันดู
เอาให้เด็กมันดูอ่ะให้เด็กมันดู
เด็กมันดูเด็กมันดู
เอาให้เด็กมันดู เอาให้เด็กมันดูรีบรีบไม่ช้าเราไม่ช้าเราไม่ช้าเราไม่ช้า เราไม่ช้านะ อ่ะพี่โอมเอาแล้ว
ไม่ไหวยอมนะบอกก่อนไม่ไหวยอมนะ
ให้ยอมได้นะยอมรางวัลลิฟต์หมดนะให้คนนึงเลยนะ โอ้ย แหม
ไม่ไหวยอมนะไม่ไหวยอมนะบอกก่อนไม่ไหวยอมนะ
อ่ะน้องเจนมีรางวัลพิเศษเอาเปล่า เป็นละห้าร้อย น้องเจนเอาเปล่าเป็นห้าร้อยอุ้ยอุ้ย เอาถูกเปล่า เป็นไงนะครับอ่าพี่โอมเอาฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลย อย่าอย่าอย่านิ่งอย่ายังกระแมวพุงบ้างพุงกระแมวบ้าง
ไอ้ใครไปแล้ว
ไม่มีครับเราไม่มีน้ำเปล่าเอาเอาเอา
ไอ้ไอ้ผมยอมแพ้เลยให้อมเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเราไม่มีการยอมแพ้เราต้องเอาให้ถึงที่สุด
เฮ้ยบางทีผมอยากอยากต้องมาเชิดชายอยากต้องมาเชิดชายบ้าง
อ๋อน้องจะจ่ายอ่ะรอรอรออย่าอ้วกนะบอยอย่านะ ก็เอาแล้วเว้ยแก้วสุดท้าย โอ้ยอ้าวพี่โอม
ยอมแพ้ครับยกมือยอมแพ้เลย
เอาเลยเอา
พี่เกมครับ ขอเพิ่มกติกานิดนึง
ใช่ไหม
ตัวดูตบท้ายนิดนึง
เอางี้ก่อนแก้วสุดท้ายเขาบอกว่าจะเห็นท่านกบิน ทำไงอ่ะ พี่ขอเพลงท่านกบินอยากเห็นท่านกบิน เร็ว เร็ว
ขอให้เรา
ไม่เอาเหรอแก้วสุดท้าย
เอา แก้เดียวแก้เดียวเอาแก้
เอาแก้วนี้ก่อนนะแก้วนี้ก่อนนะ
แก้เดียว นายสุดยอดนายเยี่ยมมาก
ให้ไหวให้ไหว อ่ะน้ำน้ำเปล่าน้ำเปล่า
เอาเอาเข้าเลยผมยกให้นายเอา
อ่ะยกให้ด้วยอ้าวอ้าวอ้าว
เอา ผมยอมเลยผมยอมเลยยกให้นายเลยเอา
เอาแล้วพี่เขาใจดีเห็นไหมเขามอบให้ทั้งหมดเลย ยึบฮึบฮึบฮึบ โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้น้องโอมกันหน่อยเร็ว นะเราขอมอบรางวัลพี่บอยบอกว่า มอบให้ทั้งหมดคิดดูนะครับว่าเท่าไหร่
เดินให้มันตรงนะเดินให้มันตรงหน่อยนะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่ครับแก้วสุดท้ายเอาไหม สู้เปล่าสู้ไม่สู้
แก้วเท่าไหร่ไป
แก้วเท่าไหร่
แก้วสองร้อย เอา
เอาน้ำเปล่า
เอาเปิดหิวน้ำเปิดหิวน้ำเปิดหิวน้ำ
สุดยอดโอเคอ่าขอมอบรางวัลให้กับน้องโอมครับ เฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ยไหวเปล่า ไหวหรือเปล่า ไม่เล่นโซจูโอเคนะขอมอบรางวัลนะครับพี่โอมนะครับอ่ะน้องสาวมอบรางวัลครับ รางวัลนี้น้องโอม อ่า สุดยอดเป็นไงครับเป็นไง
มา
ชอบตรงนี้แหละ หลังจากสุดท้าย
แข่งจด
นกวินอ่ะนกวินนกวินพี่อยากเห็นนกวิน
ไม่นกยังไม่นก
ยังไม่นกนะโอเค